เพื่อนๆวันนี้เอาเงินไต้หวันมาให้ดูกันนะครับ มาดูกัน อันแรกเลยนะมันจะมี เหรียญนะครับ ผมจะมีเริ่มต้น ที่ ห้าดอลลาร์นะครับ ห้าดอลลาร์หยวนนะ เขาใช้ อย่างนี้นะครับ มูลค่าเนี่ยเป็น เป็นห้าดอลลาร์หยวน เขาเรียกอย่างนี้นะครับ ตามวิกิพีเดีย มาดูอันอันแรกกันก่อน ห้าดอลลาร์หยวนเนี่ย มาดูที่เหรียญกันนะ ด้านหน้า ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น ใช้คำว่าจอมทัพเจียงไคเชกนะครับ นี่ด้านหน้า นี่นะครับ จอมทัพเจียงไคเชก ส่วนด้านหลังก็จะบอกเป็น มูลค่าเอาไว้นะครับ ก็คือ ห้า ดอลลาร์หยวนนะครับ หรือตัวย่อที่เราเห็น ใน Google อะไรพวกนี้ก็จะเป็นตัวย่อว่า เอ็น ที นะครับ เอ็น ที ดี นี่ครับ เหรียญแรก เหรียญแรกครับ อันนี้ครับ เหรียญแรกที่เรา ดูกันไปทีนี้ วางคืนไปนะครับ อันนี้มาดูเหรียญที่สองกัน ที่มูลค่าที่ มากขึ้นมานะครับ เป็นสิบ ดอลลาร์หยวน มาดูด้านหน้ากันนะครับ สิบดอลลาร์หยวน ก็ยังเป็น ท่านจอมทัพเจียงไคเชกนะครับ ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ นี่เหรียญที่สอง ทีนี้มาดู เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นี่เป็น เหรียญที่เป็นสิบดอลลาร์หยวน เป็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นด็อกเตอร์ซุนยัตเซนนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะมีดอก นี่นะครับ จะเป็น ดอกเหมยนะครับจะเป็นดอกเหมย อย่างนี้นะครับด้านด้านหลังจะเป็นดอกเหมยแล้วก็มี มูลค่าบอกไว้นะครับสิบ ดอลลาร์หยวน ครับเหรียญนี้ก็เหมือนกัน นะ เหรียญเหรียญนี้เหมือนกันก็หมดละสำหรับ เรื่องเหรียญนะครับก็มีอยู่สองมูลค่าก็คือ ห้าดอลลาร์หยวนกับสิบดอลลาร์หยวน ทีนี้ก็มาดู ปีที่ทำ ของสองเหรียญนี้นะครับที่มีมูลค่าเท่ากันก็คือสิบ ดอลลาร์ หยวนนะครับ เหรียญแรกอันนี้ นะครับปีคริสตศักราชหนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ ส่วนเหรียญที่สอง ปีคริสตศักราชสองพันสิบเอ็ด นะครับทำเหรียญ ครั้งแรก โอเคทีนี้ก็จบเรื่อง จบเรื่องเหรียญไปนะครับ ทีนี้มาดูธนบัตร เอาที่ สองใบนี้นะครับ เอามาดูกันชัดๆก่อนก็คือที่ ห้าร้อยเหรียญ แล้วก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญ ที่ผมดูธนบัตรมานี่ก็ความน่าสนใจก็อยู่ที่ตรงที่ว่า ธนบัตร ที่เราจะคุ้นๆเราจะเห็น ด้านหน้าของธนบัตรก็จะเป็น ประมุข นะครับ ประมุขของประเทศนั้นๆซะส่วนมากนะครับที่ที่เราเห็นแต่แต่ที่ ดอล ดอลลาร์ไต้หวันห้า ห้าร้อยเหรียญเนี่ย เขาใช้ด้านหน้าเป็น ทีมชาติเบสบอลนะครับ อันนี้ครับด้านหน้าเป็นทีมชาติเบสบอล ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเป็นทีมชาติ เบสบอลไต้หวัน ด้านหลังจะเป็น เป็นรูปกวางนะครับ กวางซีก้า ฟอร์โมซานะครับ แล้วก็มี ภูเขา ต้าเซี่ยป้านะครับ อุทยานแห่ง ชาติเซี่ยป้านะครับ อันนี้ กับแบงค์ห้าร้อยเหรียญ อ่านี่ครับ แบงค์ห้าร้อยผ่านไปก็มาดูที่ หนึ่งร้อยเหรียญ หนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น ด็อกเตอร์ซุนยัตเซนนะครับ ครับแล้วก็มีบทความนะครับ มีบทความ บทแห่งความสามัคคีอันยิ่งใหญ่ ของ ขงจื้อนะครับ ที่ตามที่วิกิพีเดีย ระบุไว้นะ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็น อาคาร ชุงชาน นี่ครับอาคารชุงชาน แล้วมาดูกันที่ ลายน้ำนิดหนึ่งครับ จะเป็นดอกเขาเรียกว่าดอกทลัมนะครับ ดอกไม้ประจำชาติของสาธารณรัฐ จีน และก็เลขหนึ่งร้อย นี่นะครับ ลายน้ำ นี่จะเป็นดอกแบบนี้นะ ครับสำหรับ แบงค์ห้าร้อยเหรียญนะครับ ลายน้ำก็จะเป็น ใบไผ่แล้วก็ ตัวเลขกำกับไว้ว่าห้าร้อยนะครับ ครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่เอามาให้ชมกันนะครับ ก็คือ เงินของไต้หวันนะครับ นี่ครับ ไปไต้หวันมาก็ แลกไปก็เหลือกลับมา หนึ่งพัน กับ เหรียญอีกนิดหน่อยนะ เล่าให้ฟังนะครับสำหรับเงินไต้หวัน เราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ